เวลาที่เรารักใครมากๆอะค่ะเราแสดงหรือโชว์ความรักนั้นออกมาอย่างไร พระเยซูคริสต์ก็ทรงมีวิธีการที่จะแสดงนะคะหรือว่าสำแดงความรักของพระองค์เนี่ยที่ไม่เหมือนกับเรานะคะพระองค์ทรงสำแดงมันผ่านความเจ็บปวดผ่านการสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนวันนี้เรามาพบกับพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันนะคะ
CGN Thai.
สวัสดีค่ะพบกับดิฉันวารุณาเชื้อหน่ายนะคะในรายการ Living Life ของ CGN THAI นะคะวันนี้เราจะมาดูพระวจนะของพระเจ้าแล้วก็มาดูว่าเราจะประยุกต์ใช้พระวจนะนี้อย่างไรจากพระธรรมยอห์นบทที่8ข้อที่ 21 ถึง 30 ในหัวข้อที่ว่ามองกางเขนเห็นพระผู้ไถ่
ยอห์นบทที่ 8 ข้อ 21 ถึง 30
พระองค์ตรัสกับพวกเขาอีกว่าเราจะจากไป และพวกท่านจะแสวงหาเรา และจะตายในการบาปของตัวเอง ที่ที่เราจะไปนั้นท่านไปไม่ได้ พวกยิวจึงพูดกันว่าเขาจะฆ่าตัวตายหรือเพราะเขาพูดว่าที่ที่เราจะไปนั้นพวกท่านไปไม่ได้ พระองค์ตรัสกับพวกเขาว่า พวกท่านเป็นของเบื้องล่าง เราเป็นของเบื้องบน ท่านเป็นของโลกนี้เราไม่ได้เป็นของโลกนี้ เราบอกพวกท่านว่าท่านจะตายในการบาปของตัวเอง เพราะว่าถ้าพวกท่านไม่เชื่อว่าเราเป็นผู้นั้นท่านก็จะต้องตายในการบาปของตัว เขาถามพระองค์ว่าท่านเป็นใคร พระเยซูตรัสกับเขาว่า เราเป็นอย่างที่เราบอกพวกท่านตั้งแต่แรกแล้ว เรายังมีอีกหลายเรื่องที่อาจพูดและพิพากษาเกี่ยวกับท่าน แต่ผู้ที่ทรงใช้เรามานั้นสัตย์จริงและเราก็กล่าวต่อโลกในสิ่งที่เราได้ยินจากพระองค์ พวกเขาไม่ทราบว่าพระองค์ตรัสเรื่องพระบิดา พระเยซูจึงตรัสกับเขาว่า เมื่อพวกท่านยกบุตรมนุษย์ขึ้นท่านก็จะรู้ว่าเราเป็นผู้นั้นและรู้ว่าเราไม่ได้ทำอะไรตามใจชอบพระบิดาทรงสอนเราอย่างไรเราก็กล่าวอย่างนั้น และพระองค์ผู้ทรงใช้เรามาก็สถิตอยู่กับเรา พระองค์ไม่ได้ทรงทิ้งเราไว้ตามลำพัง เพราะว่าเราทำตามชอบพระทัยพระองค์เสมอ เมื่อพระเยซูตรัสอย่างนี้ก็มีคนจำนวนมากวางใจในพระองค์
ในพระธรรมยอห์นบทที่ 8 ข้อที่ 21 ถึง 30 นะคะ พระเยซูคริสต์ก็ยังคงสนทนานะคะอยู่กับพวกฟาริสี ในบทสนทนานี้นะคะก็จะเป็น การเน้นนะคะถึงสิ่งที่พระเยซูคริสต์จะทำนั่นก็คือการไปที่ไม้กางเขนแล้วก็เน้นเรื่องที่ว่าพระเยซูคริสต์เป็นใครนะคะพระเยซูพยายามนะคะที่จะบอกกับประชาชนแล้วก็พวกผู้นำศาสนาในเวลานั้นนะคะว่าพระองค์กับพระบิดาเนี่ยมีสัมพันธ์สนิทกันอย่างแน่นแฟ้นทีเดียว บทสนทนานี้นะคะสร้างความตึงเครียดนะคะมากระหว่างพวกผู้นำศาสนากับพระเยซูคริสต์นะคะแต่เราพบว่าในท่ามกลางความตึงเครียดนี้นะคะกลับมีผู้คนจำนวนมากวางใจในพระองค์ ในข้อที่ 21 นะคะพระเยซูคริสต์ตรัสว่าเราจะจากไปและพวกท่านจะแสวงหาเราคำว่าจะจากไปนะคะในที่นี้เนี่ยหมายถึงการที่พระเยซูคริสต์จะต้องไปทนทุกข์นะคะแล้วก็สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนแล้วก็เป็นขึ้นจากความตายแล้วก็เสด็จขึ้นสู่สวรรค์นะคะทั้งหมดนี้กำลังจะเกิดขึ้นในไม่ช้า ดังนั้นเมื่อพระองค์เสด็จขึ้นสู่สวรรค์แล้วอะค่ะพวกฟาริสีจะไม่เชื่อนะคะถ้าเขาไม่เชื่อพวกเขาก็จะไม่ได้ขึ้นสวรรค์ไปกับพระองค์ด้วยนะคะการปฏิเสธคำสอนของพระเยซูจึงทำให้พวกเขาจะตายในการบาปของตัวเอง เช่นเดียวกันนะคะวันนี้ถ้าเรารับฟังเรื่องราวคำสอนของพระเยซูคริสต์มามากพอแล้วเนี่ยค่ะ หลายครั้งแล้วเราตอบสนองอย่างไรดีเราจะตอบสนองแบบพวกฟาริสีที่ไม่เชื่อหรือเราจะตอบสนองแบบพวกประชาชนนะคะที่หันมาวางใจในพระองค์ ในข้อที่ 25 นะคะพวกเขาถามพระเยซูคริสต์ว่าท่านเป็นใครที่จริงนะคะพวกฟาริสีเนี่ยรับฟังคำสอนของพระเยซูคริสต์มามาก พวกเขามักจะปรากฏตัวนะคะอยู่ใกล้ๆพระเยซูเสมอ เพราะว่าพวกเขาอยากจะคอยฟังว่าพระเยซูคริสต์สอนอะไรสอนยังไงพวกเขาเห็นพระเยซูคริสต์ทำการอัศจรรย์แบบมากมายนะคะเป็นการอัศจรรย์ที่พวกเขาเองก็ยอมรับว่าไม่เคยเห็นใครทำแบบนี้ได้มาก่อนนะคะพระเยซูคริสต์รักษาคนหูหนวกคนเป็นง่อยคนตาบอดขับผีสารพัด กระนั้นพวกเขานะคะก็ไม่ยอมรับว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระเมสสิยาทั้งที่พระเยซูคริสต์สำแดง การอัศจรรย์แล้วก็ทำหลายอย่างให้พวกเขาได้เห็น พวกเขาไม่สามารถนะคะที่จะ เอาสิ่งที่เห็นนะคะมาเชื่อมต่อกับพระคัมภีร์มาเชื่อมต่อกับพระสัญญาเรื่องพระเมสสิยาของพระเจ้าได้เลย ดังนั้นเมื่อพระเยซูคริสต์ตรัสว่าพระองค์ไม่ได้เป็นของโลกนี้หรือตรัสว่าพระบิดาทรงสอนเราอย่างไรเราก็กล่าวอย่างนั้นพวกฟาริสีไม่เข้าใจนะคะเพราะพวกเขาไม่เชื่อนั่นเองพระเยซูถึงกับย้ำกับเขานะคะ เราเป็นอย่างที่เราบอกพวกท่านตั้งแต่แรกแล้ว การกล่าวย้ำของพระเยซูคริสต์ก็เพื่อเน้นย้ำถึงบทบาทของพระองค์ในฐานะพระบุตรของพระเจ้าพระบิดาที่ส่งพระองค์เข้ามาในโลกนี้นะคะในทำนองเดียวกันพวกเราคิดว่าพระเยซูคริสต์เป็นใครจริงๆในชีวิตของเราพระเยซูคริสต์นะคะทรงเป็นพระบุตรที่พระเจ้าส่งเข้ามาในโลกนี้ให้ทำพันธกิจเพื่อไถ่บาปเราทั้งหลายทุกคน อยากจะให้ความจริงนี้ค่ะเป็นรากฐานความเชื่อของเรา ในข้อที่ 28 นะคะเมื่อพระเยซูคริสต์ตรัสว่าเมื่อพวกท่านยกบุตรมนุษย์ขึ้นพระองค์ทรงหมายถึงการที่พระองค์เนี่ยจะทรงถูกตรึงที่ไม้กางเขนนะคะและจะได้รับพระสง่าราศีที่ไม้กางเขนด้วยเช่นเดียวกัน และอาจจะสงสัยนะคะว่าเอ๊ะทำไมพระเยซูคริสต์ใช้คำว่ายกบุตรมนุษย์ขึ้นทำไมพระองค์ไม่พูดว่าเมื่อพวกท่านตรึงเราที่กางเขนการพูดว่ายกบุตรมนุษย์ขึ้นนะคะก็เพราะว่าพระเยซูคริสต์ใช้คำเปรียบเปยนั่นเองนะคะเหมือนเรื่องในอดีตในสมัยของโมเสสจากพระธรรมกันดารวิถีบทที่ 21 นะคะ เวลานั้นนะคะพระเจ้าทรงลงโทษคนอิสราเอลที่บ่นนะคะอยู่ในถิ่นทุรกันดารและพวกเขาไม่ได้ถวายเกียรติแด่พระเจ้านะคะพระเจ้าก็เลยส่งงูพิษนะคะมากัดพวกเขา แต่เมื่อโมเสสแล้วก็คนเหล่านั้นที่ถูกงูพิษกัดเนี่ยเราอธิษฐานร้องขอชีวิตกับพระเจ้านะคะ พระเจ้าก็ทรงสำแดงความเมตตานะคะโดยสั่งให้โมเสสนะคะ ทำงูทองสำริดขึ้นมาตัวหนึ่งติดไว้บนเสา และทุกคนนะคะที่มองงูทองสำริดตัวนี้ค่ะพวกเขานะคะจะไม่ตายจากพิษของงู ฉันใดก็ฉันนั้นนะคะเราทั้งหลายที่ถูกพิษของบาปกัดกินชีวิตของเรา หนทางเดียวที่เราจะรอดพ้นจากพิษบาปนี้ได้ก็คือเราทุกคนต้องมองดูที่ไม้กางเขนต้องเชื่อในพระเยซูคริสต์นั่นเองนะคะถ้าเราเชื่อเราก็จะรอดและอยากจะบอกว่าความรอดนี้ยิ่งใหญ่มากกว่าคนเหล่านั้นที่ถูกงูพิษกัดและไม่ตายนะคะเพราะว่าชีวิตของเราจะไม่ตายในฝ่ายจิตวิญญาณด้วยนะคะพระเยซูคริสต์ทรงบอกพวกฟาริสีนะคะว่าเมื่อถึงเวลานั้นที่จะทรงถูกตรึงที่ไม้กางเขนและฟื้นคืนพระชนพวกเขาก็น่าจะเข้าใจแล้วก็เชื่อในพระเยซูคริสต์ว่าเป็นพระเมสสิยาใช่ไหมคะแต่ในความเป็นจริงเมื่อเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นแล้วพวกฟาริสีก็ยังไม่เชื่อพระเยซูพี่น้องคะกางเขนจึงเป็นการสำแดงความรักและก็ฤทธิเดชสูงสุดขององค์พระเยซูคริสต์ อยากจะให้ความจริงนี้ค่ะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราให้เรามีใจรักแบบพระองค์มากขึ้นทุกวัน ในข้อสุดท้ายพระคัมภีร์บันทึกว่าคนจำนวนมากวางใจในพระองค์ เราพบว่าแม้ในที่ที่มีความขัดแย้งกันนะคะในที่ที่ไม่มีคนเชื่อแต่เมื่อพระวจนะของพระเจ้าถูกกล่าวออกไปอะค่ะพระวจนะนั้นมีฤทธิ์เดช จะสามารถนำให้คนเนี่ยมาเชื่อในพระเยซูได้เช่นเดียวกันนะคะเราไม่ต้องกลัวนะคะในการที่จะพูดเรื่องข่าวประเสริฐคนบางคนอาจจะไม่เชื่อสิ่งที่เราพูดแต่อย่าให้ความไม่เชื่อของเขาเนี่ยมาเป็นเหตุให้เราท้อแท้ใจ อยากให้เราตระหนักเสมอว่าเราทุกคนต่างมีหน้าที่ในการที่จะพูดข่าวประเสริฐของพระเจ้าให้ข่าวประเสริฐให้พระวจนะของพระเจ้าที่มีฤทธิ์เดชเนี่ยทำงาน และขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะทำงานผ่านพระวจนะนั้นผ่านสิ่งที่เราพูดนั้น เราทำหน้าที่ของเราและพระเจ้าก็จะทำส่วนของพระองค์นะคะในการที่จะเปลี่ยนใจหินให้เป็นใจที่เชื่อดังนั้นจึงหนุนใจให้เราที่จะทำหน้าที่ของเราประกาศข่าวประเสริฐต่อไปนะคะเวลานี้อยากให้เราสงบใจอธิษฐานด้วยกันนะคะ สาธุการข้าแต่พระเจ้าขอบพระคุณพระองค์เจ้าขอบพระคุณสำหรับไม้กางเขนขององค์พระเยซูคริสต์ ทุกครั้งที่คุณทั้งหลายมองเห็นมองดูที่ไม้กางเขนนั้นให้คุณทั้งหลายได้ตระหนักเสมอว่า พระองค์ทรงรักเรามาก พระองค์ทรงยอมทุกข์ทรมาน ทรงยอมเจ็บปวด และทรงยอมที่จะตายบนไม้กางเขน เพื่อให้คนทั้งหลายได้รอด พระองค์เจ้าข้าขอข่าวดีข่าวประเสริฐนี้ ทำให้คนทั้งหลายมีใจกล้าหาญที่จะกล่าวพระวจนะของพระองค์กล่าวคำพยานของพระองค์เจ้าให้กับ คนที่ทั้งหลายรักให้กับเพื่อนบ้านให้กับคนที่ทำงานได้รู้จักพระองค์เจ้าด้วยเถิด ขอให้คนทั้งหลายได้มีส่วนในการที่จะ ทำพันธกิจ ทำ mission แบบที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงทำ และขอทรงโปรดอวยพระพรแล้วก็หนุนใจอีกหลายหลายคน โดยเฉพาะคนที่เป็นมิชชันนารีคนที่เป็นผู้ประกาศ ไม่ว่าคำที่คนหลายประกาศออกไปนั้น คนบางคนอาจจะไม่เชื่อแต่อย่าให้สิ่งเหล่านั้นทำให้คนหลายท้อแท้ใจแต่ยิ่งทำให้คนทั้งหลายที่จะมีใจกล้าหาญมากขึ้นที่จะประกาศพระนามของพระองค์เจ้าออกไปให้มากยิ่งขึ้น ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงโปรดนำทรงโปรดสถิตอยู่ด้วยในทุกครั้งที่คนทั้งหลายได้มีโอกาสประกาศข่าวประเสริฐของพระองค์อธิษฐานมอบฝากทุกๆคนไว้กับพระองค์เจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน อยากจะเชิญชวนพี่น้องนะคะให้กดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามนะคะไม่ว่าจะเป็นช่องทางทาง YouTube หรือว่า Facebook ของ CGN THAI นะคะและถ้าพี่น้องอยากจะแบ่งปันมีคำถามหรือว่าอยากจะแบ่งปันพระพรใดๆพี่น้องสามารถเขียนลงมาได้นะคะที่ในช่องคอมเมนต์ที่อยู่ด้านล่างนะคะและถ้าพี่น้องเห็นว่านี่เป็นพระพรนะคะพันธกิจนี้เป็นพระพรก็ขอเชิญชวนพี่น้องที่จะอธิษฐานเผื่อพันธกิจของ CGN THAI นะคะหรือว่ามีส่วนร่วมในการถวายทรัพย์ให้กับพันธกิจนี้นะคะเพื่อจะเป็นพระพรกับผู้คนอีกมากมายต่อไปนะคะขอพระเจ้าอวยพระพรค่ะ
ทุกคนก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการผลิตรายการเพื่อเสริมสร้างและประกาศเรื่องของพระเจ้าออกไปด้วยการอธิษฐานเพื่อพวกเราอาสาตัวในการรับใช้และถวายทรัพย์สนับสนุนพันธกิจ CGN THAI ขอบคุณครับ